Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะ โอ้เช้านี้ หนึ่ง พฤษภาคมวันแรงงานที่คุณพิพัฒน์รัชกิจประการบอกว่าจะมี Big Surprise เรื่องค่าแรง สี่ร้อย บาททั่วประเทศ สรุปว่าวันนี้ไม่ขึ้นนะจ๊ะ ค่าแรงยังไม่เป็น สี่ร้อย บาททั่วประเทศนะคะ อ่า ซึ่งหลายคนก็บอก อ้าว ทำอย่างนี้ได้ไง ไหนคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยบอกว่าจะมีการประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาททั่วประเทศวันนี้ไง คือคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของอาความผิดพลาดทางการสื่อสาร วันนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าจะมี Big Surprise เนี่ย ไม่ใช่การจะขึ้นค่าแรงวันนี้ Big Surprise ที่ว่าคือการจะประกาศรายละเอียดเรื่องการจะขึ้นค่าแรง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะไปขึ้นเอาวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เออ หลายคนบอก เอาถ้าวันนี้มันเป็นแค่การประกาศรายละเอียด ประกาศเจตนารมณ์ แล้วทำไมใช้คำว่า Big Surprise แล้วมันไปเซอร์ไพรส์ใครอ่ะ ก็ในเมื่อถ้าเกิด Big Surprise ของคนใช้แรงงานที่เขารอ สี่ร้อย บาทอยู่ มันก็คือเรื่องเดียว มันก็คือการที่วันนี้เนี่ยเขาจะได้ค่าแรง สี่ร้อย บาทต่อวันไม่ใช่เหรอ เออ แต่ว่าทางคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ เอาจริงๆนะ ไปย้อนฟังดูวันก่อนหน้ากันแล้วกัน โดยรายละเอียด เอาว่าฟังจากเสียงเลยว่าพูดว่าอะไรกันแน่
การหารือเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำว่าเราจะให้เป็นของขวัญต้อนรับวันแรงงาน ก็การที่จะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ในวันแรงงาน
อ่า เห็นไหม พูดไว้แบบนี้ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวล วันนี้ก็ยังจะไม่มีการขึ้นนะคะ วันนี้จะเป็นการแค่ประกาศเจตนารมณ์ โดยบอกว่าเป็นวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่จะเป็นการขึ้นค่าแรง สี่ร้อย บาททั่วประเทศ อ่ะ ทีนี้คำถามก็คือว่า ได้แน่ใช่ไหม ตุลาคมเนี่ยได้แน่ใช่ไหม คุณพิพัฒน์รัชกิจประการก็ยังห้อยท้ายเอาไว้ โดยบอกว่าก็ต้องรอรายละเอียดความคิดเห็นจากคณะกรรมการไตรภาคีก่อน และถ้าไม่มีอะไรติดขัด มีผลใช้เนี่ยวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เออ หลายคนก็เลยบอก โอ้โห ไม่รู้ว่าวันที่ หนึ่ง ตุลาคมอ่ะจะบิ๊กเซอร์ไพรส์แบบนี้อีกหรือเปล่านะ ก็นั่นแหละค่ะ หลายคนก็เลยบอกว่าเลิกหวัง หกร้อย บาทได้แล้วมั้ง ถ้าเป็นแบบนี้ เดี๋ยวก่อน เพราะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการคนเดิมนี่แหละ ก็ยังยืนยัน ยืนยันไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว โดยบอกว่ายังไงก็แล้วแต่จะได้ หกร้อย ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แน่นอน ยังไงก็เป็น หกร้อย บาทในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ภายใน ภายใน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ภายใน สาม ปีนี้ หกร้อย แน่นอน อ่าฮะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน เอาจริงๆก็ไม่ใช่ว่าวันนี้ไม่มีเรื่องของการขึ้นค่าแรงค่าจ้างนะคะ มีอยู่ กพไง ก็ปริญญาตรีอ่ะ จาก หมื่นห้าพัน ก็จะเป็น หมื่นแปดพัน อ่ะเออ จากแบบ หมื่นหกพัน ก็จะเป็น หมื่นเก้าพัน อะไรแบบนี้ ซึ่งมันเป็นไปตามเกณฑ์ที่ว่าจะขึ้นให้สองครั้ง ครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ ไง เออ ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีใครได้ มี แต่ไม่ใช่คนที่เป็นแรงงาน เออ เป็นข้าราชการที่ได้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่วันก่อนก็คือพูดไปพร้อมกันในคลิปเก่าของหยกวันก่อนอะนะ ค่าแรงเนี่ยรอจะขึ้น แต่ค่าสินค้าเนี่ยขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวันนี้ฟาวแล้ว วันนี้เก้อแล้ว สินค้าราคาลงให้หรือเปล่า ไม่นะจ๊ะ สินค้าขึ้นแล้วขึ้นเลย ขึ้นแล้วก็รออยู่บนนั้นไปเลย จ้า อ่ะ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ก็เขาว่ากันมาแบบนี้ ก็ว่ากันไปแบบนั้นนั่นเองนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ใช้แรงงานทุกคนและยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนนะ เมื่อวานนี้หยกเอายางไปเปลี่ยนนะ แล้วหยกไปนั่งรอในที่ที่มันไม่มีแบบไม่ใช่เป็นห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห สี่สิบห้า องศาเซลเซียส ร้อนมาก ร้อนมาก ร้อนจนรู้สึกแบบจะเป็นลมอ่ะ จะหน้ามืดอ่ะ คนทำงานกลางแจ้ง คนทำงานในที่ outdoor เนี่ย โหเห็นใจเขาเลยนะ แล้วค่าแรงยังไม่ถึง สี่ร้อย อีกอ่ะ โอ้โห อ่ะ ติดตามข่าวเช้า Workpoint ด้วยนะคะ ทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม นะจ๊ะ